สวัสดีค่ะ ดิฉันพิมพา ช้อยจันทร์นะคะ ประจำอยู่ที่ซัมซุงโรบินสันราชบุรีค่ะ วันนี้จะมาแนะนำ3จุดขายของ S25 Series นะคะ มีอะไรบ้างไปดูไปชมกันเลยค่ะ อย่างแรกนะคะจะเป็น AI สั่งงานด้วยเสียง ที่สามารถค้นหาข้อมูลได้อย่างรวดเร็ว เสมือนมีเลขาส่วนตัว และสามารถทำงานร่วมกับแอปอื่นได้อีกด้วยค่ะ เดี๋ยวเราจะมาลองยกตัวอย่างนะคะ วิธีการกดเรียกนะคะ เราก็แค่กดปุ่ม power นะคะค้างไว้ แล้วเขาก็จะขึ้นมาเลย ช่วยหาร้านอาหารในราชบุรีที่อร่อย และรีวิวดีมา 3 ร้านพร้อมแผนที่ค่ะ
แน่นอนค่ะ นี่คือร้านอาหารสามแห่งในราชบุรีที่ได้รับคะแนนสูง
หรือถ้าใครชอบดูคลิปวิดีโอหรือว่าดูข่าวนะคะ แต่เราไม่มีเวลาดู ก็จะให้ AI นะคะ ช่วยสรุปคลิปวิดีโอให้เราได้ด้วยนะคะ เดี๋ยวลองมาดูกันเลยค่ะ ช่วยสรุปคลิปวิดีโอนี้ให้หน่อยค่ะ
แน่นอนค่ะ วิดีโอเกี่ยวกับคดีของมาร์คที่
AI ต่อไปนะคะ น่าจะถูกใจสายคอนเทนต์ นั่นก็คือการตัดเสียงรบกวนในคลิปวิดีโอนะคะ ซึ่งไม่ว่าจะเป็นการถ่ายคลิปวิดีโอจากเครื่องไหนก็แล้วแต่สามารถส่งเข้ามาใน S25 เพื่อตัดเสียงรบกวนได้ การตัดเสียงรบกวนก็สามารถตัดได้ถึง 6 เสียงเลยนะคะ อย่างเช่น เสียงฝูงชน เสียงลม หรือว่าเสียงดนตรีนะคะ ก็สามารถตัดเสียงได้ทำให้เสียงคนพูดหรือว่าคนในวิดีโอนะคะ ชัดเจนขึ้น วิธีการลบนะคะ เพียงแค่เราเข้าไปที่วิดีโอที่เราต้องการกดที่ AI แล้วก็รอ AI วิเคราะห์นะคะ จะขึ้นมาให้เลือกนะคะว่าเสียงในคลิปวิดีโอนะคะ มีอะไรบ้างเราต้องลบอะไรบ้างนะคะ อย่างเช่นอันนี้นะคะ เราจะลบเป็นเสียงฝูงชนแล้วก็เสียงดนตรีค่ะ
นะคะ วันนี้ก็เลยจะพามาชมนะคะว่าบรรยากาศจะเป็นยังไงบ้างนะคะไป
มาใครเตะฟุตบอล
วันนี้ค่ะที่โรบินสันราชบุรีนะคะเป็นกิจกรรมลองหาสามใบนะคะ
โอเคตรงนี้นะ
เมื่อลบแล้วนะคะ จะทำให้เห็นความแตกต่างของเสียงได้อย่างชัดเจนค่ะ
มา
อีกหนึ่ง AI นะคะสำหรับคนที่มีปัญหาเวลาที่เราถ่ายรูปหมู่ 10 รูปได้รูปเดียวอย่างเงี้ยค่ะ หรือว่าในภาพนะคะจะมีคนหลับตาหรือว่าภาพที่ไม่สวย แนะนำใช้ AI Best Face นะคะ หรือว่าชวนเพื่อนมาถ่าย Best Face ด้วยกัน เราจะได้รูปที่ดีและสวยงามทุกคนค่ะ การถ่าย Best Face จะต้องตั้งค่าการถ่ายรูปภาพแบบเคลื่อนไหวไว้นะคะ จากนั้นก็มากดที่รูป AI รอให้ AI นะคะ วิเคราะห์ใบหน้าทั้งหมด แล้วก็เราสามารถเลือกใบหน้าที่ดีที่สุดของแต่ละคนได้เลยนะคะ จะรองรับสูงสุดถึง 5 ใบหน้าเลยค่ะ นอกจากนี้นะคะ S25 Series ยังมาพร้อมชิปเซตใหม่ Snap 8 Elite for Galaxy นะคะ ซึ่งเร็วแรงกว่าเดิม จะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานของ AI ได้เร็วยิ่งขึ้นด้วยค่ะ มาพร้อมดีไซน์ใหม่จอเรียบบางเบากว่าเดิม หรือว่าลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจเรื่องการออกกำลังกาย หรือกังวลเรื่องสุขภาพนะคะ ก็จะแนะนำเป็นตัว Galaxy Watch เลยนะคะ ที่จะช่วยในเรื่องของการออกกำลังกาย การนอนหลับ หรือว่าการวัดพวกความดันออกซิเจนในเลือด หรือว่าการวัดความเครียดก็ได้ด้วยนะคะ นอกจากนี้นะคะยังรับสายผ่านนาฬิกาและข้อความการแจ้งเตือนต่างๆของแอปพลิเคชันได้นะคะ โดยที่ทำให้ลูกค้านะคะไม่พลาดการแจ้งเตือนใดๆเลย แม้กระทั่งลูกค้าไม่ได้หยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมานะคะ หากลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ หรือต้องการชมสินค้าจริงนะคะ เข้ามาที่ช็อปซัมซุงโรบินสันราชบุรีได้เลยค่ะ